เล่นของเล่นหน่อย เล่นอะไรกันบ้าง เล่นเร็วเล่นเร็วจะถ่ายรูปเลย เด็กปอไหนคะเนี่ย อนุบาล3แล้วลูกอ่ะตู้รุดมาเร็วตู้รุดมาเร็วโอ้ สนุกมากเลยอ่ะตู้รุดมาเร็ว โอ้ อ่ะตู้รุดมาเร็ว โอ้ สนุกมากเลยเด็กๆอ่ะตรงนั้นสีแดงสีแดงลูกอ่ะสีแดงมาก สนุกมากเลยสนุกมากเลยมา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  สนุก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 มากเลยโอ้โอ้โอ้สนุกสนุกสนุก โอ้ สนุกสนานเลย เอ้ยสนุกมาเล่นกันตอนแดดแดดนี่นะ <laughs> มาอีกคนหนึ่งเร็ววิ่ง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 เอาตรงนั้นเลยจะลงตรงนั้นเลยอ่ะลงเลยโอ้สนุกมวน มวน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  มวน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  โอ้มวนพอแล้วคุณครูไปแล้วนะ ไปแล้ว ถ่ายรูปเด็กๆเล่นของเล่น ที่โรงเรียนยิ่งยงนะคะเด็กอนุบาลเนาะ พากันซื้อยังแม่เนี่ยซื้อยังลูก
ไปค่ะ
ต้นข้าว อันนี้ซื้อยัง
โดนัทค่ะ
โดนัทอันนี้ซื้อยัง
มีนา
มีนาอันนี้ซื้อยัง
วิสา
วิสาโอเคค่ะ